สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่อง Master First นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเกมหนึ่งนะครับที่ ทำมา เอาชีวิตรอดบนเครื่องบินนะครับมันก็ไม่เชิงเอาชีวิตรอดนะครับก็คือการเอาตัวรอดบนเครื่องบินนะครับผม อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะอิงมาจากความจริงนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคครับผมเดี๋ยวมาตั้งค่าก่อนนะครับอ๋ออันนี้หายหมดแล้วเนาะโอเค งั้นเล่นเลยแล้วกันนะครับผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับผมอ่านได้บางคำเนาะ ด่านแรก เขาน่าจะเขียนว่า เรียนรู้กับการบังคับเกมนะครับ ผมอยู่นี่นะ เดินไปข้างหน้าด้วยจอยสติ๊กนะครับโอเค กำลังเดินรอไปมี แอร์นะครับผม โอ้ยินดีต้อนรับ ไม่แน่ใจ ว่า ตอนนี้เราอยู่เครื่องบินสายอะไรนะครับ แหมคนเยอะน่าดูเลย แต่หน้ามันนิ่งๆนะเนี่ย มันนิ่งจังเลยอ่ะ <laughs> พี่เป็นอะไรเปล่ากินยาหน่อยไหม แหมหน้าบูดๆอ่ะ อ่ะขยับไป ให้นั่งตรงหน้าต่างนะครับผมแล้วก็นั่งโอเค นั่งแล้วก็รัดเข็มขัดชึบ หันหน้าไปหน้าต่าง มองทำไมอ่ะ หันดีกว่า โอเคครับผมไปด่านต่อไปได้เลยครับผม ด่านนี้มีชื่อว่า Runway Overrun นะครับผมเหมือนจะเกิดเหตุกลาง runway นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเครื่อง Boeing 777 นะครับผม ผมอยู่ตรงนี้นะมันจะมีทางออก2ที่นะครับคือด้านหลังและด้านหน้านะครับผมด้านหลังจะใกล้สุด โอเคจำไว้นะครับเผื่อเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับเราจะได้จำได้ว่าทางออกทางไหนเราจะได้ออกทางนั้นเลยนะครับผม อุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ ตกใจอ่ะโอ้โหหันมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลยเราอ่ะ สวัสดี
Captain speaking. I would like to inform you that in a few minutes we'll be landing at our destination.
ฟัง
The weather is unfortunately bad and we may experience some very bumpy turbulence. So fasten your seatbelts and keep them fastened. Thank you.
เหมือนเขาบอกว่า สภาพอากาศค่อนข้างแย่นะครับผมแล้วเราก็กำลังจะ เหมือนจะ take off อู้ชีอู้ อ้าว อยู่ๆก็ดิสโมเล่โอ้โหขาดแต่พูดไงโอ้เราขาดแต่พูดแม่ อ่ะเอาใหม่รอแป๊บ
So, fasten your seatbelts and keep them fastened.
อ่ะ อธิบายต่อนะครับ ก็คือเขาบอกว่าข้างนอกเนี่ย สภาพอากาศไม่ค่อยดีนะ แล้วเราก็จะกำลังจะเหมือนจะ take off อะขึ้นไปนะครับ ไม่แน่ใจนะครับผม แล้วก็เขาให้รัดเข็มขัดนะครับ โอเค ทีนี้ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเนาะ เมื่อกี้เราดิสมอลี่ไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้ค่ะแต่คุย โอเค เราจำไว้ต้องรัดเข็มขัดทุกครั้งนะครับ
This is Captain. Brace for impact.
นี่คือกัปตัน เตรียมรับแรงกระแทกเอาชิปไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นทำไมให้รับแรงกระแทก ด้านนอกก็ไม่มีอะไรนี่ ปวดปุ่งจะตายอ่ะ อุ้ย ชนอะไรวะ ชิปเป่งแล้ว อู้ สั่นไหว สั่นไหว ดัง ผิวน้ำ
This is an emergency.
เปิดทางฉุกเฉินนะครับ กัปตันเขาบอก เหมือนจะเกิดเหตุร้ายนะครับ ตอนนี้ โอเค ทางออก ทางออก ทางออกอยู่นี่ จำได้ จำได้ครับ ทางออกอยู่นี่ โอ้ เขาบอกว่าไฟไหม้ครับ ทางนี้ เราต้องออกทางอื่น ด้านหน้า ด้านหน้า น่าจะเหลือ
Use this exit. Come here. Use exit on the wing. Reach the slide and jump down.
ออกทาง ปีก
Exit on the wing. Reach the slide.
สไลด์ลงไปเลย let's go เฮ้ยเจ้า อันนี้เหมือนจะเป็นสไลด์นะครับ สไลด์ตอนที่มันเกิดเหตุฉุกเฉิน แล้วมันก็จะกางออกมานะครับผม ก็คือต้องกระโดดแล้วก็สไลด์ลงมานะครับ ตัดไปที่ เรียบร้อย
Let's find the missing number 7.
แม่ เมื่อกี้ลืมปิดเน็ตครับผมก็เลยอย่างนั้นแหละนะครับ Seat belt not fastened ก็คือเรารัดเข็มขัดไม่เร็วพอนะครับผมทำให้ เราไม่ได้คะแนน คือได้คะแนนแต่ว่าไอ้ไหม เสียเวลาไป 15 วินะครับผม ทุกวินาทีมีค่านะครับ ถ้าเครื่องบินจะตกอ่ะ ด่านต่อไปคือ water landing อ๋อ เอาละครับ ระทึกแล้ว เราจะ landing บนน้ำกันแล้ว อาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินก็ได้นะ มันก็เลยเป็นนี่นะครับ เอามาดู เอ๊ะรู้สึกว่าผม อุ๊ย โอ้
Wow!
วิวสวยนะ ตกใจ เหมือนมันเปิดซับไตเติลได้นี่หนาลองเปิดดูนะครับผม อาจจะช่วยได้นิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่อ่านอังกฤษออกนะ ผมอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับผม อาจจะเพิ่มเสียงหน่อยแล้วกัน อุ้ย
Hey, what happened?
เฮ้ย ชื่ออะไรวะ เฮ้ย เครื่องยนต์ไหม้
Attention please, Captain speaking.
กัปตัน พูด
I regret to inform you that we developed a technical problem with the engine.
อู้
As we look into the issue, for your safety, fasten your seatbelts immediately.
อะไรกัน เหมือนจะเกิดปัญหาขัดข้อง โอ้ตกใจ เรารัดเข็มขัดแล้วเหมือนจะเกิดปัญหานะครับ กับเครื่องยนต์นะครับผม เครื่องยนต์ไฟไหม้แน่นอนลำซิน แม่เรียบร้อย อ๋อ ที่มันต้องลงจอดฉุกเฉินเพราะว่าไฟไหม้ผมว่านะ แน่นอนอ่ะ มันคงจะไปต่อไม่ได้ไฟเครื่องยนต์มันไหม้ นั่นไง ลงจอดฉุกเฉินนะครับผม เตรียมรับแรงกระแทกนะครับ เรียบร้อย กัปตันสั่งแล้วครับ ต้องบีทนะครับ เวลาเครื่องบินตกต้องฟังกัปตันนะครับผม ถ้าไม่ทำตามก็จะแบบ ดิสมอลลี่ได้นะครับ ตอนนี้น่าจะต้องรัดเอาเข็มขัดออกนะครับผม Take and wear อ๋อ take เสื้อชูชีพอยู่ด้านล่างเบาะของคุณ เอาออกมาสวมใส่ นะครับ คือตอนนี้เราจอดฉุกเฉินในน้ำนะครับผมโอ้ใส่นานมาก เร็วพี่น้ำจะท่วมแล้วเนี่ยเอายืนอ่ะ ไปทางไหนพี่ด้านหลังเหรอ เดี๋ยวนะด้านหลัง ด้านหลังเหมือนด้านหลังผมจะได้
Oh shit.
อุ๊ยทางนี้ถูกบล็อกต้องไปทางอื่นนะครับ เอ้ยพี่คนนั้นเป็นไรอ่ะ พี่ออกมาดิน้ำท่วมแล้วพี่พี่เร็วพี่เดินอุ้ย เฮ้ย พี่ดิเร็วเร็ว น้ำท่วมโอ้ยน้ำท่วมน้ำท่วม เมื่อกี้น้ำท่วมนะเมื่อกี้เห็น มาทางนี้ ไป ตรงนู้นแล้วก็นั่งลง ไออันนี้คืออะไรกด ฮะ เหมือนกลางว่ะกลางเสื้อชูชีพนะครับ เขาบอกว่าต้องกางทุกครั้งนะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ กางทุกครั้งตอนออกมานะครับ ไม่แน่ใจ อ่ะต่อไป ground อะไรเนี่ย collision หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่อ่านไม่ค่อยออก อ่าฮะ เราอยู่ตรงนี้ด้านหน้าครับมีทางออกที่ไกลสุดกับด้านหลังประมาณตรงปีก โอเค let's go ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เครื่องบินนะครับ แม่ สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษพวกเราขอประทานโทษอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า มีการ delay ในวันนี้นะครับผมเพราะว่าอากาศเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับผมและตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่รันเวย์ แต่ตอนนี้คลิปเริ่มยาวแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมเอาไว้ต่อ part หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อการให้กำลังใจผมนะครับผมรอดู part หน้าแล้วกันนะครับผม bye